ไอ้กายเขาทำอะไรกันน่ะ
ล้างรถ
นี่เรากำลังนั่งอยู่ในรถนะคะ เขาล้างรถให้เรากันอยู่ค่ะ เขาเรียกว่าล้าง
อาบน้ำหรือว่าอาบน้ำรถ
อาบน้ำรถ เอองั้นอาบน้ำกายดีกว่า แก้ผ้าสิ
อาบน้ำรถ
<laughs> นี่เรากำลังอาบน้ำให้รถอยู่นะคะ เราเอารถมาจอดแล้วก็ ไม่ต้องทำอะไรเลยมีพนักงานเขาทำให้นี่เห็นไหม
มีสบู่
พนักงานเขาทำให้อยู่ เขาก็ถูถูถูเมื่อกี้เริ่มต้นเข้ามาด้วยการที่เขาขัดล้อ
น้ำ
ก่อนใช่ไหม ขัดล้อเสร็จทำไง
ฉีดน้ำ
ฉีดน้ำ
แล้วก็พ่นสบู่
พ่นสบู่
แล้วก็ถูผ้า
ถูผ้านี่เห็นไหมเราเดินถูไปทั่วๆ จริงๆรถมันไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวกัน นั่นแหละ เราก็เลยมาล้างรถให้ใหม่เอี่ยมอ่องอรไทยเลย นี่เขาปีนด้วยนะกายดูสิ
เห็นแล้ว
ที่เขาปีนไปถูหลังคาอยู่ใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะทำอะไรต่อหรือไหมกาย ฮะ
ไม่รู้
เดาสิเดา ติ๊กตอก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 
ล้างรถ
ถูกต้องพอเขาถู ตอนนี้เขาถูเอาคราบสกปรกออกใช่ไหมคะ เดี๋ยวเขาก็จะต้องเอาน้ำลงเพื่อล้างฟองสบู่ออกให้หมดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวให้ทายกายจะต้องเดาไม่ถูกแน่ๆเลยว่าเขาจะต้องทำอะไรต่อ เดี๋ยวเรารอชมนะคะ
รู้แล้ว
รู้อะไร
ที่มันมีหมุนหมุนสองข้างใช่ไหม
อ๋อเหรอจำได้เหรอ
รู้สิหนูเคยดูแล้ว
รู้สิ ดูที่ไหน
การ์ตูน
เฮ้ย <laughs> จริงเปล่า
จริง
ดูการ์ตูนเหรอ เอ๊ะหม่าม้าไม่เคยพากายมาล้างที่นี่ใช่ไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคย อ่ะเดี๋ยวเรา
เคยแต่ชลบุรี
ฮะ <laughs> กายมั่วตลอดเวลา
ชลบุรี
ตอนนี้จริงๆคือแม่แอนซื้อแพ็กเกจล้างรถไว้ก็จะเป็นคูปองอะไรเงี้ยค่ะ
ธนบุรี
พอเราซื้อหลายๆครั้งเขาก็จะแถมขัดสีเคลือบสีอะไรประมาณนี้ ซึ่งเราอยู่ที่แบบปั๊มน้ำมันอยู่ใกล้ๆบ้านนี่เอง แล้วเดี๋ยวเราล้างรถเสร็จแล้วเราจะไปไหนครับ
ไปตัดผมให้หนู
อ๋อแล้ววันนี้จะหลับไหม
ไม่หลับ
แน่ใจ แน่ใจ อย่ากดมั่วนี่ไง อ่ะดีนี่พนักงานถูอุ้ยปีนใหญ่เลย <laughs> ฮ่าฮ่ารถขยมเลยนะคะเมื่อกี้ นี่เขากำลัง ฉีดน้ำนะคะ ต้องใช้น้ำแบบแรงดันสูงเลยเนี่ย เห็นปะฟืดฟืดฟืดแป๊บเดียวหมด แป๊บเดียวฟองกระจายหมดค่ะ ไปไหนละ นี่ ฉีดแบบว่าแป๊บเดียวหมดเลยเนี่ย แรงดันสูงมาก โอ้ยโอ้ยน้ำ แรงไหมแรงไหมใครว่าน้ำแรงใครเคยล้างรถแบบนี้กับคุณพ่อคุณแม่บ้างบอกแม่แอนหน่อยสิ เขาไปไหนแล้วไม่รู้อะ นี่เรารถคันใหญ่นะเขาก็เลยต้องแบบว่า ใช้เวลานิดนึงอันนี้เขาก็ล้างกันคนเดียวนะสบายๆพอดีรถเราไม่ค่อยสกปรกมากด้วยแหละ ล้างมาถึงนี่แล้วเดี๋ยวเรา กระบวนการต่อไปแล้วมันน่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ คอยดูกันไหมคะ มันมีเครื่องอย่างเงี้ยมาอีกที นี่โห เนี่ยนะเขาไล่ไปข้างหลังนะแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมาใหม่กายรู้ไหม นี่ เดี๋ยวเขาจะกลับมาอีก เครื่องกำลังกลับมาแล้วเห็นไหมกายอย่าบังสิ นี่ไงเครื่องกำลังกลับมาแล้วพร้อมกับ มีโฟมนะสีขาวๆนะเห็นปะเห็นน้ำขาวๆไหมนี่ เฮ้ยกาย เราถูกขังอยู่ในรถแล้วหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่
นี่เครื่องมันก็เดินกลับอีกแล้วค่ะ เดินกลับนี่เครื่องเดินกลับคราวนี้ก็พ่นน้ำ พ่นน้ำแบบอย่างนี้เลย ล้างตรงแบบหลังคาให้ลงข้างล่างอะค่ะ มันเดินไปกลับสองเที่ยวนะ แปลกไหมกายเคยเห็นไหม กายเคยเห็นอะไรแบบนี้ไหม จริงอะ
มันจะตอนหนูเห็น
ในการ์ตูน มั่วแล้ว เรื่องไหนบอกมาม่าหน่อย หรือน้องๆเคยคนไหนเคยมาล้างรถแบบนี้ไหม แม่แอนว่ามันดีนะมันไม่ค่อยใช้
เรื่อง โรโบคา
ไม่ต้องใช้แรงคนเท่าไหร่เมื่อกี้เขาก็ล้างให้คนเดียวเดี๋ยวเสร็จตรงนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะให้แม่แอนขยับรถไปเช็ดรถนะคะ นี่กายเสียงอะไรอ่ะ
ลม
เขาเป่าลมเนี่ยเขาเป่าลมแบบไล่น้ำให้ออกจากตัวรถเยอะๆที่สุดนะคะ ข้างหลังดูกายแหวกดูสิ
ฮะจะหมดแล้วข้างหลังอ่ะ
ใช่เขาไปให้สุด
ข้างหน้ายังไม่หมด
เดี๋ยวเดินกลับมาอีกทีหนึ่งมันก็จะสุดเดี๋ยวต้องให้ดูข้างๆดูข้างไหนถึงจะชัดเพราะเนี่ยจริงๆกระจกน้ำมันก็ไปเยอะแล้วนะ เนี่ยนะกระจกข้างกายเห็นไหม นี่เขากลับมาอีกทีหนึ่งแล้ว นี่ เห็นไหม เขาแบบว่าปล่อยลมแรงมากเสียงดังมากเลยไล่น้ำเนี่ยเห็นป่ะเห็นน้ำวิ่งไหม ไล่น้ำให้มัน ออกจากตัวรถให้ได้มากที่สุด นี่ค่ะ เขาเดี๋ยวนี้เขาไฮเทคนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเขาน่าจะให้แม่แอนขยับรถของจริงละ ไปขยับรถกันนะคะ ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ครับ
เขาเช็ดรถอยู่
เขาเช็ดอยู่เศษน้ำที่ตกค้างอยู่นะคะนี่ก็จะใช้คนเช็ดปกติเพื่อให้ รถใหม่เอี่ยมกริกกริกเลย เต้นอะไรเนี่ยเต้นอะไร เต้นท่าอะไรครับ
หันปิด
เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ เขาใช้คนนะคะเช็ดลุมกันเช็ดประมาณ 3-4 คนแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะ ไปกันดีกว่าเนาะ ไปยัง ไปแล้วบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยครับบ๊ายบาย
ขับ ขยับรถเลย
ขยับอะไรเราก็ยังเช็ดไม่เสร็จเลยอย่าลืมอะไรนะครับกาย
กด subscribe กดแชร์กด ไลค์
กด กระดิ่งใช่ไหมครับ บ๊ายบายครับกายบ๊ายบายครับ กายกำลังสนใจพี่เขาเปิดประตูมาเช็ดในรถค่ะ